สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาประกอบแผงฟิวส์นะครับผม ของ เชฟโรเล็ท ออฟตร้านะครับผม พอดีเซนโตไล่หาไฟรั่วนะครับผม ก็ ยังไม่เจอนะครับผมก็จะประกอบคืนก่อนนะครับผม ดูหน้าตาแผงฟิวส์ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีปลั๊กด้านล่าง
อ่ะไม่มืดอย่างเงี้ย ทำไม
อันดับแรกเราต้องใส่ ตัว ขามันก่อนนะ ขามัน นี่ คือขามันนะครับผม แบบนี้ มันอยู่ลักษณะนี้ เราจะต้องอันนี้เอาโยงไปโน่นก่อน ตัวนี้โยงไปโน่นก่อนนะ ถ่ายสายใหญ่ดิ อันนี้คือสาย ECU ครับผมมัดใหญ่มามัดเดียว ส่วน มัดเล็กด้านล่างเนี้ย จะมาหาแผงฟิวนะ มีขั้วปลั๊กอยู่2ตัว นี่ มาหาแผงฟิว ส่วน ชุดนี้จะไปด้านหลัง ชุดนี้จะไปด้านหลัง นี่จะไปด้านหน้า นี่หลังกับหน้านะครับผมแค่นี้ ขั้นตอนแรกแล้วก็ใส่ ที่ตัวโครงมันก่อน ตัวโครง เอาชุดนี้ก่อน ชุดนี้จะมาไงชุดนี้มาอย่างนี้ ชุดนี้อยู่ข้างนอก ชุดนี้อยู่ข้างใน ชุดข้างนอกออกไปก่อน ชุดนี้ข้างใน มาเราจะใส่ฐานก่อนนะ ใส่ฐาน ฐานเสร็จ เราจับเสียบได้ไหม ใส่ฐานเราจับเสียบไม่ได้ นี่เราจะ แขนมันสั้นนะ เราจะต้องเอาขึ้นมาก่อน ให้มันลอยก่อนลอยอย่างนี้นะแล้วเราก็จับเสียบ แล้วค่อยใส่ฐาน เราเริ่มเสียบได้เลย เสียบเลยปลั๊ก หนึ่งคือปลั๊กนี้ เฮ้ยว่าอายุทำไมไม่ตรงกัน กลับทางนะครับทุกคนโอ้โหก็งงอยู่ ซื้อฟิวกลับทาง เสียบเลยนะ โคนเราก็หักหมดแล้ว ตัวนี้ตรงไหน ตัวนี้ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ มันจะเศษหนึ่งปลั๊กนะ จะไม่ได้เสียบหนึ่งปลั๊ก ตัวนี้ อยู่นี่แน่นอน ส่วน ปลั๊กล่างนี่ ปลั๊กล่างนี่อยู่นี่ ไม่มีตัวล็อกนะแต่ว่า นั่นอยู่นะ หวังว่าขับไปแล้วไม่หลุดนะ มันจะมีเศษคือตัวนี้ ปลั๊กเศษอยู่กับชุดสายไฟนี่ ไม่ได้ใช้ ทีนี้เราก็จะมาจัด ตัวนี้ให้มันเป็นระเบียบเข้าที่นะ เข้าที่แล้ว แล้วก็ จับดันลงไป ดันลงไป ตั้งลำก่อนนะครับผม ตั้งลำได้กดล็อก กดล็อก ล็อกยังล็อกแล้ว ล็อกแล้ว โอเคล็อกแล้วครับผมแล้วก็จับใส่ ขาตั้ง โอเค ร้อย แล้วก็คันรูปไว้จะระเบียบ สนิมมันกินจังเลยนะ ขัน ล็อกอยู่ไหน ขันไม่ได้ ถ้าไม่คุยนานคุยนานเดี๋ยวไม่ได้ซ่อม เสร็จไหมเสร็จ ทีนี้ก็ ปิดได้ ฝาครอบ เราต้องเอาสายมาก่อนนะ สายเราจะพาดมาได้ไหมเนี่ย งานเข้าแล้วสายพาดมาไม่ได้
มันอยู่ทางไหนอะ
งานเข้าแล้วสายพาดมาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนลุ้นลุ้นลุ้น
ขันคลายน็อตออกก่อน
เข้าแล้ว สายมันอยู่บนหรืออยู่ล่าง สาพาดไปนู่นนะเนี่ย โอ้อุตส่าห์มาพาดไปนู่นก่อน งานเข้าแล้ว สายนี้อยู่ล่าง และ
กรอบหมดแล้วดูดิ
ผิดพลาดแล้วก็แก้ไขได้ เรารู้ว่าผิดพลาดแล้วก็ต้องแก้ไข
ทางคันนู้นเป็นเยอะกว่านี้ ดูน้ำกรด
รู้ว่าผิดพลาดแล้วก็ต้องแก้ไขนะครับผมอ่ะดึงออกมาใหม่เนี่ยมาดูอ่ะถ่ายมาถ่ายฝั่งนี้ นี่เห็นไหม สายจะต้องอยู่ข้างล่าง แต่พี่ว่าเอาเทปมาพันสายหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวเราจะพันสายก่อน
กรอบเลย
สายนี่มันเกาะอย่าให้มันโดนสายไง
ซื้อใหม่ก็ดีนะ ซื้อมาใส่ใหม่
หรือเรายังไม่ได้พันแล้วก็เดี๋ยวไปแกะเล่นดิ เดี๋ยวเราจะพันเทปไว้ก่อนนะผม เพื่อ ไม่ให้ความร้อนมันมาที่สายไฟ โอ้ เด็ด ตรงนี้ทำไมมันผุแล้วเนี่ย ตรงนี้โดนความร้อนเยอะเลยมันผุ พันสักสองรอบนะ ก็พันกลับอีกรอบนึง จับยกให้หน่อยก็ดีนะ อีกมือนึง
จับยุงเลย
มันเทคอยู่ก็ ยืนดูเฉยๆอ่ะ โอ้หมดเป็นเกือบม้วนเลยนะเนี่ย
มาแล้วมั้ง
เติมคมมาก อ่ะดู มันอยู่ในร่องตรงนี้ นะทุกคน อยู่ในร่องแบบนี้ เรามาใส่ดูสิ มันจะใส่ได้ไหม
ใส่อะไรวะมาไว้ต้องแต่งเต็มเลย
ไม่ได้ มันก็ต้องเข้าไป มาทางนี้เลย
มันโดนหรือเปล่าข้างหลัง
ไปท่าไหนวะ งั้นก็ดูด้านบน ก็จะมาแบบนี้ โอเคน่าจะประมาณนี้ แล้วเราก็หักนี่ไปนี่ก่อน แล้วก็มาขันก่อน ดีนะโดนข้างใน สาเอาตัวสูงมาแล้วนะเนี่ยก็ยังไม่พ้น ตอนแรกก็หมุนไปก็ไม่โดนนะ อ๋อเกลียวมันต่ำลงมันก็ต่ำลงเรื่อยๆ ทำงานประมาณนี้กัน
น้ำมันมีหรือเปล่าที่ปั๊มขวด น้ำไม่ออกอะคันนี้หรือเปล่าแล้วคันนู้น
อันนี้
ท่อมันแตกหรือเปล่าดูดิ
แตกแล้วจะอยู่แบบนี้ แบบนี้ อันนี้จะอยู่ท่าไหน เอานี่ต้องมาอย่างนี้ กดลง ใช่ กดลง ช่วยนะเดี๋ยวมันหักนะ
จะหักไหมเนี่ย
โอเค แบบนี้ส่วนนี้ก็ใส่กล่อง ECU อ่ะ โอเคก็ใส่แผงฟิวก็เรียบร้อยครับผม นี่เดี๋ยวเราจะไปเอากล่อง ECU มาใส่กันนะ โอเคเดี๋ยวน้องๆติดตามวิดีโอตอนต่อไปนะครับ